วันนี้อยู่กันยาวๆขออนุญาตอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจ เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเกาะติดก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันครั้งใหญ่ที่แคว้นบาเลนเซียของสเปนครับซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งไปที่อย่างน้อย214คนแล้วนะครับและยังคงมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากเมื่อวานนี้สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่6แห่งสเปนและพระราชินีเลติเซียเสด็จเยือนพื้นที่ประสบภัยครับ แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์วุ่นวายนะครับเพราะมีประชาชนที่รู้สึกโกรธแค้นการทำงานของภาคราชการขว้างปาโคลนและก็สิ่งของใส่กษัตริย์และสมเด็จพระราชินีพร้อมกับตะโกนด่าทอขบวนเสด็จครับซึ่งมีนายเปโตรซานเชสนายกรัฐมนตรีสเปนร่วม อยู่ด้วย มีการตะโกนว่าฆาตกรจากผู้ประท้วงมีการตะโกนว่าน่าละอาย จากผู้ประท้วงไปยังกษัตริย์สเปน จนตำรวจแล้วก็ราชองครักษ์ต้องกางร่มอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ เจ้าหน้าที่องครักษ์ต้องกางร่มเพื่ออย่างน้อยที่สุด ให้ร่มนี้ไม่ต้องกันฝนแต่ว่ากันโคลนที่ประชาชนที่ไม่พอใจ ขว้างปาโคลนที่มาจากพื้นดินเนี่ยแหละครับที่เป็นโคลนที่มาจากน้ำท่วมแล้วประชาชนยังต้องเก็บกวาด ซากโคลนเต็มพื้นเนี่ยมีการปาโคลนไปยังราชินีของสเปน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่6และพระราชินีเลติเซียเสด็จไปที่เมือง ไปปอต้านะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดจากภัยพิบัติครั้งนี้โดยมีรายงานว่าเฉพาะเมืองนี้เมืองเดียวเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเกือบ70คนแล้วทำให้ชาวบ้านรู้สึกโกรธแค้นรัฐบาลเป็นอย่างมากครับเพราะมองว่าดำเนินการรับมือภัยพิบัติล่าช้าตั้งแต่การแจ้งเตือนไปจนถึงการเข้าให้ความช่วยเหลือก็ล่าช้า จนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยภาพจากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ตามสื่อก็เห็นเลยครับเหตุการณ์ชุลมุนจริงๆเป็นช่วงเวลาที่กษัตริย์และพระราชินีเดิน ผ่านฝูงชน ที่มีประชาชนกรูเข้าไปตะโกนใส่หน้าแล้วก็ขว้างปาสิ่งของในขณะที่สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่6พยายามตรัสกับประชาชน จนใบหน้าและเสื้อผ้าของทั้งสองพระองค์เนี่ย เปื้อนไปด้วยโคลนเลยนะครับก่อนที่ราชองครักษ์จะพาพระองค์ออกจากพื้นที่ หลังจากที่ดูแล้วสถานการณ์ดูจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น นี่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าไม่มีใครคาดคิดจริงๆนะครับขนาดสื่อของสเปนเองก็ยังรายงานว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับกษัตริย์หรือสมาชิกราชวงศ์สเปนเลยและสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่6ก็ถือได้ว่าเป็นกษัตริย์ที่ได้รับความนิยมในหมู่ประชาชนพสกนิกรพระองค์หนึ่งด้วยนะครับหลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา โดยหลังเกิดเหตุสำนักพระราชวังสเปนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่6ออกมาพระองค์นั้นทรงกล่าวในคลิปว่าทรงเข้าใจถึงความโกรธแค้นและไม่พอใจของประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามมีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนี้ ประชาชนไม่ได้พุ่งเป้าไปที่กษัตริย์หรือเปล่า แต่ว่าประชาชนพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีเปโดรซานเชส แล้วก็นายคาร์ลอส มาซอน ซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลของสเปน ซึ่งอยู่ร่วมในขบวนเสด็จด้วย และถูกพาตัวออกจากพื้นที่ไปเป็นคนแรกๆ มีรายงานว่าพาตัวออกไปก่อนสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ 6 ซะอีกนะครับ คือคิดว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เป็นเพราะว่ามีคนไปสังเกตเห็นว่าบางคนที่อยู่ในฝูงชนที่ก่อความวุ่นวายใส่เสื้อที่แสดงสัญลักษณ์ขององค์กรฝ่ายขวาจัด ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีซานเชส และก็มักจะปลุกระดมให้เกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนายกรัฐมนตรีซานเชสก็ออกมาแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยบอกว่าเขาเห็นใจและเข้าใจถึงความโกรธแค้น และความเจ็บปวดของผู้ประสบภัย แต่ว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยและขอประณามการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ แต่ก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขาเองก็รู้ว่าความช่วยเหลือไม่เพียงพอ มีปัญหาต่างๆอยู่อีกมาก พร้อมรับปากว่าจะดำเนินการให้ดีขึ้น เรื่องความล้มเหลวในการรับมือภัยพิบัติครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลสเปนถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตั้งแต่วันแรกๆเลยครับ แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ประสบภัย แต่ว่าก็เจอปัญหานะครับ เพราะว่ารัฐบาลกลางกับรัฐบาลส่วนภูมิภาคมาจากคนละพรรคการเมืองกัน ที่สเปนจะเป็นระบบแบบนี้นะครับ ก็คือรัฐบาลกลางจะไม่สามารถจัดสรรเงิน หรือว่าทรัพยากรใดๆให้ท้องถิ่นได้เอง หากว่าไม่ผ่านการไฟเขียวจากรัฐบาลส่วนภูมิภาคทำให้เมื่อวันเสาร์เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นครับ เพราะว่ารัฐบาลกลางและรัฐบาลแคว้นบาเลนเซียหาข้อสรุปกันไม่ได้ เลยทำให้ปฏิบัติการกู้ภัยและให้ความช่วยเหลือติดขัด ประชาชนเลยต้องออกมาให้ความช่วยเหลือกันเอง และประกาศหาอาสาสมัครมาช่วยจำนวนมาก ซึ่งพอมีอาสาสมัครก็มีปัญหาอีกครั้งเพราะเจ้าหน้าที่และทรัพยากรที่ทางภาครัฐจัดหามาให้ ไม่พร้อมเสบียงรถที่จะขนส่งอาสาสมัครไม่มี ถึงกับมีอาสาสมัครคนหนึ่งเล่าให้ CNN ฟังเลยว่าไม่เคยเห็นสถานการณ์แบบนี้มาก่อน และน่าแปลกมากที่รัฐบาลบอกว่านั่นไม่ใช่ความผิดเรา มันเป็นความผิดของคนอื่น แต่ตอนนี้ต้องมาช่วยเหลือกันเอง ขณะที่ทหารกับตำรวจก็ไม่ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือเท่าที่ควร เข้ามาช้าไปหลายวัน โดยจนถึงเวลานี้ยังคงมีรายงานออกมานะครับว่าประชาชนในพื้นที่ประสบภัยของสเปน หลายพื้นที่ยังไม่มีน้ำกินน้ำใช้เลยนะครับ แม้จะผ่านเหตุการณ์มาแล้ว 5 วัน และสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรศัพท์ตอนนี้ก็ยังใช้งานไม่ได้ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในเมืองไปปอต้าที่เกิดเหตุประชาชนปาโคลนใส่กษัตริย์สเปนเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีตึกรามบ้านช่องที่พังถล่มอยู่ใต้ซากโคลน และบางส่วนถึงจะไม่ถูกถล่ม แต่ก็ถูกโคลนทับถม ปิดกั้นอยู่ทำให้มีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งสาเหตุที่เมืองนี้เสียหายมาก มีการเปิดเผยนะครับ เป็นเพราะระบบแจ้งเตือนของเมืองล่าช้าทำให้ประชาชนหนีไม่ทัน ประชาชนบอกว่าการแจ้งเตือนจากทางการมาช้าไป 2 ชั่วโมง ขณะที่เมื่อวานนี้เพิ่งเกิดฝนตกหนักมาซ้ำเติมพื้นที่ผู้ประสบภัยในแคว้นบาเลนเซียอีกครั้ง โดยในช่วงแรกหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาของสเปน ถึงกับออกประกาศเตือนภัยระดับสีแดงก่อนจะปรับระดับลงมานะครับ แม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะระบุว่าพายุลูกใหม่ จะไม่รุนแรงเท่ากับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ได้สร้างอุปสรรคต่อทีมกู้ภัยที่กำลังเข้าไปให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ประสบภัยอยู่ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.